เก็บอี้ยแค่นนี่เกบั่นี่งบอีดงเดียวเนาะเขาก็มันกบ่เนี่ยเก็บเขาก็บตัวการหาคู่ก่อน้าาครับกาหาไฟทีไฟทีพี่เยางยอยู่ก็พอตองอยกลครับารอกลูกดน้อยหูตัวก็กลมาเลยครับกินต่อได้เอเบื่อน้ำนักบอกเบื่อไปโอยโอ้ยเบื่อเบื่อนที่ี่เกบป่า

谢谢，谢谢、嗯。谢